สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ ผมเพิ่งตื่นนะครับ แล้วก็ เมื่อคืนพักผ่อนเต็มที่นะครับ ก็ชิลๆนะครับ ติดตามเหตุการณ์บ้านเมือง แล้วก็ หลายเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการไม่ลง รับสมัครเลือกตั้งของประชาธิปัตย์นะครับ หรืออีกหลายเรื่องที่มันได้เกิดขึ้นในช่วงหลังตัวละครต่างๆที่ออกมานั้นนะครับ ถ้าเรามองในกรอบที่ว่าเขาจ้องล้มรัฐบาล แล้วก็มาเป็นองค์คณะเนี่ย เราก็คงจะไม่ นะครับไม่ไม่แปลกใจ แล้วก็คงไม่ไปตื่นเต้นอะไรกับมันมากมาย เพียงแต่ว่านะก็คงจะอยู่เฉยๆไม่ได้ คงจะต้องทำอะไรที่ต้องทำนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะนำเสนอนะครับ หัวข้อคือแผนดัดหลังประชาธิปัตย์นะครับ แผนดัดหลังประชาธิปัตย์ นะครับ ก็ ผมมีข้อเสนอ สิบ ประการนะครับ ที่จะ ให้ข้อคิดไปสำหรับฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับไอ้สิบประการเนี้ย เพื่อที่ว่านะจะได้ใช้ประโยชน์จากการที่ประชาธิปัตย์นะครับพรรคประชาธิปัตย์ ประกาศไม่ลงรับสมัครเลือกตั้งนะครับ ก็ เรียกว่าวิกฤตมันคือโอกาสครับบางคนอาจจะมองว่าตรงนี้เป็นเป็นวิกฤต เพราะว่าทางออกของประเทศไทยจากการที่ นะจะต้องลงเอยด้วยการเลือกตั้ง แล้วก็นะสงบหน่อยนึงนะอาศัยจังหวะที่ต้องหาเสียงเนี่ยนะครับลดความขัดแย้งลดความรุนแรงลง ประชาธิปัตย์เขาไม่ยอมแน่ๆแล้วจะต้องใช้ ความหนักนะครับในแง่ของการใช้กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติทำผิดกฎหมายยิ่งหนักเข้าไปอีกนะฮะ ที่จริงเนี่ยตรงนี้ต้องเรียกกันว่าเราที่ผ่านมาโดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะการที่เพื่อไทยอ่อนปวกเปียกไม่ยอมสู้ หรือว่าจะโอนเอ็นเป็นการเป็นเกมรับนะครับยอมเข้ามาตลอดเนี่ย มันก็ทำให้ เขาเรียกว่าเฮียเนี่ยลงมันอยู่ในกับดักเรานะครับกับดักประชาธิปไตย บางทีเป็นกับดักที่พวกเขาเขียนขึ้นมาเองรัฐธรรมนูญปีห้าสิบวันนี้เดี๋ยวพี่น้องก็จะได้เห็นว่าก็กลายเป็นกับดักของพวกเขาด้วยเช่นกัน แม้กระทั่งนะ คนที่พวกเขาบอกว่าจงรักภักดีจะปกป้องทั้งหลายเนี่ยนะ นะปรากฏว่าวันนี้นะ ลายพระหัตถ์ของพระองค์เนี่ยได้กลายเป็นกับดักสำคัญด้วยนะครับแล้วเถียงไม่ค่อยออก นะฮะก็เป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับฝ่ายประชาธิปไตยมากขึ้นทุกทีนะครับยิ่งมากขึ้นวันนี้ยิ่งมากขึ้นยิ่งการประกาศไม่ลงรับสมัครเลือกตั้งเนี่ยประชาธิปัตย์ยิ่งเป็นการประจานตัวเอง แต่นี่วิกฤตเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นวิกฤตที่หนักหน่วงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อไทยไม่ยอมทำอะไรเลยเนี่ยนะฮะ มันจะกลายเป็นวิกฤตซึ่ง ทำให้ เกิดการแตกหักรุนแรงนะครับแล้วก็เพื่อไทยอาจจะต้องเสียอะไรไปเยอะที่สำคัญประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนเนี่ย นะครับจะเสีย อะไรไปกับงานนี้เยอะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสอย่างนี้เนี่ยนะครับทางฝั่งของ ประชาธิปไตยเนี่ยผมมองคือเพื่อไทยก็ยังเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ตอนนี้มีพรรคใหม่ร่วมขึ้นมาเนี่ยนะฮะพรรค ที่ลำปางของอาจารย์ดาชัยแล้วก็พรรคของดร.ประแสงเนี่ย นะเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วงานนี้ถือเป็นโอกาสแล้วก็มีพรรคทั่วทั่วประเทศอีกหลายพรรคนะครับ ที่ประชาธิปัตย์ไม่ลงเลยบางคนมองว่าโอ้เป็นเรื่องแย่แล้วประเทศเดินหน้าต่อไม่ได้แม้คุณจาตุรนต์ฉายแสงก็มองลักษณะว่าไม่มีประโยชน์ท่านอาจจะมองแบบเกมนะคนที่มองเกมการเมืองทะลุนะครับแล้วคิดว่ายังไงก็ไม่เป็นประโยชน์ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไปนะ สมัครแล้วหาเสียงหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเราคิดจะสู้เนี่ย ถึงแพ้ถึงอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่า เราได้ได้อะไรเพิ่มเติมแล้ววิธีการสู้ต่อไปนี้นะครับลองดูนะครับสักตั้งหนึ่งว่าจะไหวหรือเปล่านะครับนะ ประการที่หนึ่งครับ โหมสื่อในเรื่องเชิญชวนการเลือกตั้งกำหนดให้ทหารตำรวจหนุนการเลือกตั้งเต็มที่ วันนี้เนี่ยนะครับงบประมาณมันจะต้องลงมาแล้ว วันนี้ขณะที่ฝั่งตรงข้ามกำลังดำเนินเรื่องตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยนะ เขาจะต้องให้สื่อเนี่ยบีบสื่อไม่ให้นำเสนอ <laughs> นะครับไม่ให้นำเสนอกระบวนการที่จะขัดแย้งกับการเลือกตั้งถ้าเสนอก็ต้องน้อยที่สุดแล้วก็เป็นลบมากที่สุดทีนี้พวกเราเนี่ยรัฐบาลเนี่ย อ่อนในเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันนะครับแต่ว่า แต่ว่านะในเรื่องของการเชิญชวนให้มีการเลือกตั้งนั้นต้องเริ่มทำเลยครับพอประกาศรับสมัครเสร็จปุ๊บต้องโหมให้มันเต็มที่นะครับ นะแล้วที่สำคัญนี่วันนี้จะต้องให้ทหารมีคำสั่งให้ทหารตำรวจเนี่ยนะครับ มันมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการเลือกตั้งให้เต็มที่ นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แตกแถวมีเสียงที่แปลงๆนะครับที่จะไม่ให้มีการเลือกตั้งหรือออกมาสอนรัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้ต้องลาออกอย่างนั้นอย่างนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาดครับ นะครับอย่าไปเกรงใจใครหน้าไหนมันจะกล้ามารัฐประหารเวลานี้ให้มันทำสิครับนะครับอย่าได้เกรงใจ นี่อันที่สองเนี่ย ต้องเอาต่างชาติเข้ามาแล้วครับเชิญต่างชาติร่วมสังเกตการอย่างเอิกเกริก อันนี้ แน่นอนตั้งแต่ตอนนี้เลยครับเชิญร่วมมือไว้เลยคุณปูสร้างอิทธิพลสร้างฐานอำนาจไว้แค่ไหนเนี่ย ต้องนะ ต้องเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมสังเกตการแล้วก็ส่งสัญญาณมาก่อนเลยนะครับ เหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆเนี่ยเอาเสียงจากต่างชาติ อัดเสียงส่งสารอะไรเข้ามาขอร้องกันก็ต้องทำนะครับเพื่อให้เห็นว่าต่างชาติเขาร่วมสนับสนุนการเลือกตั้งนะครับวันนี้ก็เห็นมีนะครับทั้ง ยู เอ็น ก็ใช้ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ครับเอามามีส่วนร่วมในการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์รณรงค์เชิญชวนการเลือกตั้งในข้อหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ข้อสามให้ชูความชอบธรรมจากพระราชกฤษฎีกาและการต้องทำตามรัฐธรรมนูญต่อไป อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้เรามีความชอบธรรมนะครับต้องชูให้เต็มที่ นะครับไม่ว่าจะเป็นไปตามหลักกฎหมายหลักประชาธิปไตยนะครับหลักรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วก็นี่ถ้าจะเอาแบบไทยๆก็นะเราก็ตอแหลหน่อยก็ได้ครับในเมื่อนี่เราก็เล่นกันอยู่นะครับวันนี้ซึ่งพวกนั้นจริงๆก็คงมาติดกับดักเหี้ยของตัวเองเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้ต่อนะครับซึ่งก็เห็นว่าเพื่อไทยได้ทำไว้บ้าง ข้อสี่อันนี้เห็นก็เห็นว่าเพื่อไทยทำเหมือนกันนะคุณปูก็ไม่เลวนะครับรับเอาการปฏิรูปมาเป็นนโยบายนะครับแล้วเชิญชวนพรรคร่วมที่จะร่วมรับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับรับเป็นนโยบายว่าเราจะทำสัตยาบันร่วมกันว่าหลังจากนะเลือกตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับทุกฝ่ายก็จะร่วมกันปฏิรูปเป็นสภาประชาชนตัวจริงนะครับตัวจริงที่มาจากการคัดเลือกของตัวแทนประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้ แล้วก็นโยบายต่างๆที่ยังหาเสียงคราวนี้ก็ให้เป็นเรื่องของ การปฏิรูปประเทศ เอาเลยครับเอาให้เรียกว่าทุกพรรคที่ร่วมเลือกตั้งนะเห็นตรงกันนะครับแล้วก็ประกาศไปเลยว่าอยากปฏิรูปกันนักใช่ไหมเราจะทำแต่ทำอย่างถูกวิธีไม่ใช่ทำแบบอันธพาลไม่ใช่ทำแบบนะไม่ครบวงจรนะครับไม่ใช่ทำเพียงเพื่อให้ตัวเองชนะการเลือกตั้งเหมือนที่ประชาธิปัตย์และองค์คณะพวกอภิสิทธิ์ชนนะครับได้กำลังทำอยู่นะครับข้อห้าอันนี้แน่นอนครับ ต้องเตรียมมวลชนพิทักษ์รัฐธรรมนูญ นะจะจะเอาด้วยพระราชอำนาจด้วยก็ได้นะครับ เอาแบบอย่างฮาหน่อยนะครับ ก็หน้าที่ในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญตาม รัฐธรรมนูญ ปีห้าสิบนะครับมาตราหกสิบแปดนั่นแหละนะครับหอกทมิฬทิ่มทมิฬนะครับ นะครับหนามยอกเอาหนามบ่งก็บอกไปเลยเป็นสิทธิ์ครับอันนี้แน่นอน แล้วตามมาตราหกสิบแปดที่จริงตามหลักแล้วไอ้ศาลอาญาไอ้ศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะต้องล้มพรรคประชาธิปัตย์ นะครับสั่งการวินิจฉัยเสร็จแล้วก็ให้นะส่วนที่เกี่ยวข้องล้มพรรคได้เลยเพราะอะไร เพราะเขาใช้สิทธิในการแสดงฐานะพลเมืองโดยที่มีพรรคเข้าร่วมชัดเจน เพื่อล้มล้างรัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่ผ่านวิถีทางประชาธิปไตยมันไม่มีอยู่ในในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเลยนะนี่คือการรัฐประหารแต่ว่าทำไม่สำเร็จไม่มีกำลัง นะไม่มีกำลังทหารเข้าไปยึด วันนี้ก็นะอาศัยเส้นใหญ่ก็อยู่กันได้แล้วก็ตีมั่วแล้วก็ยังจะเอาต่ออีกนะครับเนี่ย เพราะนั้นวันนี้เป็นสิทธิของประชาชนทั่วประเทศไทยในการที่จะลุกขึ้นมาพิทักษ์รัฐธรรมนูญ เพื่อไทยน่ะสสน่ะยอมลงทุนซะมั่งนะครับวันนี้ตามต่างจังหวัดนี่คุณต้องอ้างในสิ่งเหล่านี้นะ ได้เปรียบแล้วไม่เอาไม่ไม่เอามาใช้ประโยชน์นี่ ก็ไม่รู้จะว่าคุณยังไงแล้วนะครับเนี่ยนะอันนี้ ก็ลองไปพิจารณานะครับมวลชนพิทักษ์รัฐธรรมนูญถูกต้องนะครับตามรัฐธรรมนูญเฮียนั่นแหละซึ่งเราไม่รับแต่ว่าวันนี้ต้องเอามาใช้ประโยชน์หอกทมิฬทิ่มทมิฬนะครับ นะต้องต้องต้องเตรียมมวลชนพิทักษ์รัฐธรรมนูญให้ทุกจังหวัดด้วยแล้วก็สอดคล้องกับข้อต่อไปข้อหกก็คือปลุกมวลชนทั่วแผ่นดินให้เคลื่อนไหวรับการเลือกตั้ง ประชาชนมีสิทธิ์แสดงกันเต็มที่แล้ววันนี้จะต้องนะให้ทุกคนทุกฝ่ายออกมาแสดงตัวหลังจากประกาศรับสมัครปุ๊บวันนั้นแหละให้เต็มแผ่นดินเลยนะครับเราจะเอาการเลือกตั้งนะครับ แต่ว่าก่อนจะถึงวันนั้นไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นข้อเจ็ดข้อต่อไปก็คือว่าต้องปลุกต้องหามาตรการป้องกันหน่วยรับสมัครซึ่งนี่นี่วันนี้เขาเอามวลชนออกมาแล้วรัฐบาลมีความชอบธรรมนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีกำลังทหารสำรองอยู่นะครับแล้วก็มีกลไกสื่อต่างประเทศนะครับมี องค์กรต่างประเทศต่างๆก็ให้เข้ามาสังเกตการเต็มที่แต่จะต้องหามาตรการป้องกันนะครับหน่วยรับสมัครเลือกตั้งอย่างเด็ดขาด แล้วต่อไปถ้าสมมติผ่านช่วงนี้ไปได้ช่วงที่มีการเลือกตั้ง ก็ต้องนะเน้นในเรื่องความมั่นคงปลอดภัยกันเต็มที่ระเบิดตูมตามต่างๆมันจะตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ต้องเต็มที่นะครับต้องเต็มที่ มีอะไรก็ต้องทำเวลานี้ไม่ใช่เวลามาทำหน่อมแนมเวลาอ่อนนะครับหรือว่าเวลาไม่ใช้การป้องกันนี่คือการพิทักษ์กฎหมายของบ้านเมืองพิทักษ์หลักการประชาธิปไตยต้องเต็มที่นะครับ <coughs> ข้อแปดเนี่ย ต้องตัดไฟแต่ต้นลมผมคิดว่าวันนี้เนี่ยที่จริงไฟมันลามแล้วลามมาไกลเกินกว่าที่จะนี่ด้วยแต่ว่าขณะเดียวกันก็เป็นความชอบธรรมที่เราจะใช้มาตรการหนักๆในการดับไฟนะครับ ก็จะต้องจัดการกับผู้ละเมิดกฎหมายอย่างเด็ดขาดตามกรอบกฎหมายสากล เชิญสื่อต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องมาดูด้วยนะครับแล้วก็การสื่อสารกับต่างประเทศจะต้องให้หนักเลยนะครับช่วงนี้ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาก็ต้องมาหนักก็ต้องเตรียมการบันทึกความผิดของผู้ผู้ละเมิดผู้ล้มประชาธิปไตยทั้งหลาย เวลาปฏิบัติงานต่างๆต้องใช้สื่อของรัฐหรือใช้สื่อพิเศษในการไปบันทึกความผิดของผู้ร่วมก่อการทุกรายนะครับ ทางเลือกของกลุ่มที่จะล้มการเลือกตั้งมีทางเดียวคือใช้ความรุนแรงพี่น้อง ถ้าเดาอย่างนี้รู้อย่างนี้แล้วรัฐบาลยังทำอะไรไม่เต็มที่ไม่ถูกแล้วก็ยังแพ้เขาอีกเนี่ยก็ต้องถือว่าคุณไร้ฝีมือก็สมควรจะต้องล่มสลายไปนะครับแต่ว่าประชาชนเองเราไม่ยอมนะครับเราก็ต้องตุ้นกระตุ้นสสให้ต้องทำงานหนักนะครับ นะแล้วพวกเราเองก็ต้องทำงานกันด้วยข้อเก้านะครับ อืมพรรคเล็กๆนะครับต้องถือโอกาสนี้ชิงคะแนนเสียงนะครับโดยเฉพาะในแง่ของสสบัญชีรายชื่อเนี่ย คุณมีสิทธิ์ได้นะครับแม้ว่าจะไม่ชนะสสเขตแต่ว่ารวมคะแนนแล้วรวมไปรวมมาแล้วคุณได้คะแนนถึงเข้าใจว่า สามแสน ก็ได้สสหนึ่งท่านซึ่งหนึ่งเสียงสองเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าเสียงมีความหมายทั้งนั้นครับสามารถจะเข้าไปแล้วมีสิทธิ์อภิปรายเท่าๆกับสสจากพรรคใหญ่ นะครับจะเข้ามาร่วมรัฐบาลกรณีรัฐบาลขาดเสียงนะครับหรือว่าจะไปร่วมกับฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบรัฐบาลกรณีที่รัฐบาลได้เสียงเยอะแล้ว นะครับเพื่อทำให้ภาพมันดูเป็นประชาธิปไตยมีส่วนส่งเสริมได้ทั้งนั้นครับ นะครับพรรคของดร.ประแสงพรรคของอาจารย์ดาชัยคุณดาชัยนะครับ ผมดูแล้วจะต้องสร้างนโยบายเสนอนโยบายที่มันเป็นเชิงก้าวหน้าที่สุดนะครับปฏิรูปในแนวทางที่คนอื่นไม่กล้าพูด นะครับแล้วคุณจะได้ใจประชาชนแล้วคุณจะมีสิทธิ์ได้สสเข้าไป นะครับอันนี้ก็ก็เป็นโอกาสแล้ววิกฤตเป็นโอกาสและผมก็เชื่อว่าอีกหลายพรรคนะครับอีกโอ้หลายสิบพรรคที่ไม่เคยได้รับเลือกตั้งงานนี้ก็ถือเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับ ภาคใต้คุณจตุพรคุณ ณัฐวุฒินะครับลงไปหน่อยสิครับไหนๆก็คนภาคใต้แสดงฝีมือหน่อยสินะครับไม่ต้องมารอเอาสสบัญชีรายชื่อนะครับลงเขตเลยลองดูซิว่าจะดึงเสียงมาได้แค่ไหนอย่างน้อยเนี่ยถึงไม่ได้คะแนนเสียงสสเขตนะครับหรือว่ามันจะไม่ครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยคุณต้องเอาเสียงทุกเสียงที่สนับสนุนเพื่อไทยเนี่ย นะครับมาเป็น มาเป็นคะแนนสสบัญชีรายชื่อให้ได้หรือถ้าคุณจะตั้งพรรคของคุณใหม่เห็นว่ามีความพยายามตั้งพรรคตะวันแดงอะไรเนี่ยไม่ทราบชื่อจะออกมาเป็นอะไรคุณก็ดำเนินการต่อ ให้ไปแย่งเสียงตรงนั้นมาจากเขตของฝั่งตรงกันข้ามนะครับ ก็อย่างน้อยเนี่ยดัดหลังประชาธิปัตย์ก็คือเอานี่แหละนะครับเขาไม่อยากให้มีเขาไม่อยากให้การเลือกตั้งมีผลออกมาแล้วนะได้สสครบหรือเปิดสภาได้เราก็ต้องทำให้มันมันผิดหวังนะครับนี่เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นประชาธิปไตยและสอนให้มันรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าขาดประชาธิปัตย์ไปสักพักหนึ่งสภาจะเรียบร้อยขึ้นเยอะนะครับจะสร้างสรรค์ขึ้นแยะนะครับ นะครับประเทศไทยไม่ต้องการพรรค เร็วๆอย่างประชาธิปัตย์แล้ววันนี้เป็นโอกาสที่จะจะกำจัดพรรคนี้ออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนพี่น้องประชาชนเสื้อแดงที่ ในรอบพี่น้องประชาชนตรงกลางที่เบื่อกับพฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์เต็มทีแล้วเนี่ยวันนี้นะครับเป็นโอกาสแล้วนะครับก็ต้องใช้โอกาสนี้นะครับ ข้อสิบครับ จัดนโยบายเต็มๆเน้นการปฏิรูป วงเล็บ แม่งทุกด้านนะครับ <laughs> เอาให้สิ่งที่สุเทพนำเสนอนะเป็นเป็นข้อเสนอแบบอนุบาลอนุบาลเอาประเภทว่าให้มันเต็มสูบไปเลยนะครับปฏิรูปเหรออยากปฏิรูปเนอะเออนะครับเราจะเป็นปฏิรัฐนะครับปฏิรัฐนะ วันหลังโอกาสเหมาะก็เปลี่ยนตัวรอเป็นตัววอไปเลยนะครับเอากันให้ให้ถอนรากถอนโคนนะครับแก้ปัญหาได้ระยะยาวไปเลยแล้ววันนี้ผมเชื่อว่า ประชาชนที่ดูอยู่เนี่ยเขากำลังพิจารณานะครับพิจารณานโยบายว่าพรรคไหนนะใจถึงรู้ปัญหาแล้วก็กล้าชนเต็มที่แล้วคุณจะได้ใจประชาชนอย่างน้อยคุณได้ใจผมคนหนึ่งละนะครับอย่าไปเหยาะๆแยะๆนะครับกลัวนู่นกลัวนี่นะครับกล้าเสนอแล้วพวกเราจะกล้าเลือกนะครับ ครับก็หวังว่าสิบ มาตรการสำหรับนะ ได้ไปเอาประโยชน์ใช้ประโยชน์จากกับดักเหี้ยซึ่งมันได้ผลแล้วนะครับ ในวิถีที่ตอนนี้เหี้ยเดินมาลงกับดักแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเอามาใช้ประโยชน์นะครับ จะใช้ประโยชน์ได้อย่างไงนะครับ นี่เป็นเรื่องที่นี่เป็นเชิงรุกนะครับแต่ว่าเชิงรับต้องไม่ลืมว่าวันนี้เขากำลังรุกขึ้นมาหนัก แล้วก็เขาจะใช้อำนาจทุกอย่างดีไม่ดีเนี่ยมีการเรียกนายกให้ไปพบให้ลาออกด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งนั่นเป็นไม้เด็ดเลยนะครับอันตรายมากคุณปูก็ติชชิ่งอยู่แถวอีสานแถวทางเหนือซึ่งทำถูกแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่จะต้องทำในสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าทางเพื่อไทยเนี่ยทำได้ ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำแต่ขณะเดียวกันในเพื่อไทยนะครับอาจจะไม่เต็มใจทำก็ได้นะครับเพราะข้อตกลงเราไม่ทราบว่าเป็นยังไงแต่ว่าพี่น้องประชาชนต้องต้องดันนะครับแล้วตัวพี่น้องประชาชนเองก็สามารถจะมีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยนะครับก็ ฝากมาด้วยความปรารถนาดีนะครับแล้วคิดว่านะ เป็น เป็นแนวทางที่น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ในเมื่อเขานะครับพยายามจะแสดงตนว่าตัวเองนั้นนะครับสำคัญมากถ้าบอยคอตแล้วจะต้องทำให้การเลือกตั้งมันล้มเหมือนที่ผ่านมาอย่าให้มันสมหวังครับ นอกจากทำให้มันไม่สมหวังแล้วต้องให้ผิดหวัง แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยนะครับเสียหายจากการนี้นะครับเพราะนั้นงานของเราคือทำให้การเลือกตั้งดำเนินต่อแล้วทำให้เกิดความชอบธรรมมากที่สุดแล้วนำไปสู่การปฏิรูปโดยที่ปล่อยให้ไอ้พวก ไอ้พวกนะประชาธิปัตย์และไอ้พวกทั้งหลายที่ทำผิดกฎหมายแล้วหวังจะลัดวงจรเนี่ยนะครับผิดหวังไปตามๆกันเสร็จแล้วก็ให้ประชาธิปัตย์นั้นเป็นปลาตายน้ำแห้งนะครับ นะอยู่บนบกนั่นแหละนะครับ อยู่น้ำลึกๆดีๆนะครับเขาไม่ชอบอยากจะกระโดดขึ้นไปอยู่ในแอ่งเล็กๆนะครับ เราทำให้แอ่งเล็กนั้นน้ำมันแห้งแล้วปล่อยให้ประชาธิปัตย์นะดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็อาศัยความชอบธรรมอย่างน้อยก็ยืดอำนาจไปอีกเป็นปีนะครับต่อไปจะมีการแก้รัฐธรรมนูญยุบสภาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญทุกมาตราหรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้เป็นโอกาสของทางฝั่งประชาธิปไตยหวังว่าท่านจะฉวยโอกาสนั้นนะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับสวัสดีครับ